สำรองไฟด้วยไฟฟรี ปรึกษา Dr. Green หลายคนสงสัยว่าสำรองยังไงนะคะ แล้วก็ไฟฟรีมาจากไหนนะคะ ต้องบอกก่อนว่าสำรองไฟด้วย Hybrid Inverter Solar Cell Dr. Green นะคะ จะเป็นรุ่น Smart 10 2K นะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะผลิตไฟนะคะ จากแผงโซลาร์เซลล์ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นระบบ pure sine wave ด้วยนะทุกคน และตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยได้ทุกชนิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแอร์นะคะ ทีวี ตู้เย็น พัดลมหม้อหุงข้าวนะคะ หรือว่าโลต่างๆเนี่ยอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้หมดเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาโปรโมชั่นพิเศษเนี่ยตัวละ 9,990 บาทเท่านั้นนะคะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะคะทุกคน และที่สำคัญตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นรุ่นที่สามารถที่จะรองรับไฟตกได้นะคะ ได้ถึง 90 โวลต์นะคะ และที่สำคัญตัวนี้เป็นไฮบริดสามารถที่จะเอาไฟบ้านเนี่ยเข้ามาร่วมได้นะคะ สามารถใช้งานร่วมกับไฟบ้าน ไฟโซลาร์เซลล์ไฟแบตเตอรี่ได้นะคะสำหรับใครที่ต้องการเครื่องที่สำรองไฟฟรีนะคะ ก็สามารถที่จะมาใช้นะคะ Smart 10 2 kVA 24 โวลต์ Dr. Green ได้เลยนะคะ สามารถที่จะปรึกษาสอบถามนะคะ หรือว่าสั่งซื้อได้ที่ ID Line @DRGREEN ค่ะ